ครับก็เปิดในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นนะครับประจำวันที่ 27 กันยายน 2556 นะครับตลาดหุ้นบ้านเรานะครับเมื่อวานนี้ก็ทรงตัวได้ในช่วงเช้านะก่อนที่จะปรับตัวลง 0.84% นะครับแม้ว่าตัวเลขการส่งออกของบ้านเราเนี่ยจะออกมาดีกว่าที่คาดนะครับแต่ก็มีปัจจัยเรื่องของเพดานหนี้แล้วก็งบประมาณที่ใกล้จะหมดลงของสหรัฐเนี่ยเข้ามากดดันตลาดนะครับโดยค่าตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะครับก็ยังคงความผันผวนในกรอบของ 1,410 ถึง 1,450 จุดนะครับน่าจะได้เห็นแรงซื้อสลับแรงขายไปตลอดทั้งวันนะครับโดยการฟื้นตัวอาจได้แรงหนุนนะครับจากข้อมูลภาคแรงงานนะครับสหรัฐที่ดีกว่าคาดนะครับก็หนุนการฟื้นตัวของดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับให้ปรับตัวขึ้นรวมไปถึงการทำกำไร รวมไปถึงการทำราคาปิดบัญชีของกลุ่มสถาบันด้วยนะครับความไม่แน่นอนของปัจจัยแวดล้อมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับก็ยังคงมีอยู่อาทิเช่นในเรื่องของการลงมติผ่านวาระ3แก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวนะครับในวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับแม้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะรับคำร้องนะครับพิจารณาว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ไปแล้วก็ตามนะครับ2ก็คือในเรื่องของเส้นตายการพิจารณางบประมาณสหรัฐนะครับก่อนวันที่ 1 ตุลานะฮะซึ่งหากตกลงกันไม่ได้ก็อาจส่งผลให้ต้องมีการปิดหน่วยงานภาครัฐนะครับเหล่านี้เนี่ยเรามองว่าจะจำกัดนะฮะกรอบการปรับตัวขึ้นแล้วก็ทำให้มีแรงขายสลับกันออกมานะครับในระยะสั้นเนี่ยยังน่าเก็งกำไรต่อได้นะครับโดยใช้ 1,400 จุดเนี่ยเป็นจุดถอยนะฮะแล้วก็รอทำกำไรบางส่วนแถว 1,460 จุดนะครับแนวต้านนะครับเรามองไว้วันนี้ที่ 1,440 ถึง 1,460 แนวรับก็มองไว้ที่ 1,420 ถึง 1,400 นะครับปัจจัยที่ต้องติดตามก็คือในเรื่องของ วันนี้นะครับก็จะมีเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคยุโรปนะครับวันพรุ่งนี้นะฮะ28 ก็รัฐสภาเปิดประชุมลงมติผ่านร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่มาสววาระ3นะครับแล้วก็วันที่ 30 ก็มีเรื่องของการประกาศตัวเลข CPI ของบ้านเรานะครับแล้วก็ตัวเลข PMI ของจีนนะครับสำหรับหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance ในสัปดาห์หน้านะครับตอนนี้ก็มีอยู่ 2 ตัวก็คือตัวชอนะครับ CHO นะครับแล้วก็ตัว Nippon นะครับสำหรับในเรื่องของพอร์ตลงทุนระยะสั้นนะครับเราก็ยังคงให้ลงทุนหุ้น 50 ถึงเงินสด 50 นะครับสำหรับหุ้นในพอร์ตนะครับก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมก็คือตัวนกนะครับ ทำกำไรที่ 26.75 บาทนะครับตัว KCE ที่ 17 บาทตัวNMG นะครับที่บาท 52 แล้วก็ตัวสามารถที่ 20 บาท 50 นะครับโดยไม่ได้มีการเพิ่มหรือปรับหุ้นออกนะครับสำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยมีทำกำไรไปได้ 1 ตัวก็คือตัว Symphony นะครับ แล้วก็แนะนำเข้ามาใหม่ 1 ตัวสำหรับวันนี้ก็คือตัว BGH นะครับ เรามองราคาหุ้นเนี่ยอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากนะฮะจากช่วงของ 4-5 วันก่อนหน้านะครับ คาดผลประกอบการในไตรมาส 3 จะดีขึ้น Q on Q อันนี้ก็เป็นในช่วงของ High Season นะครับ ทั้งปีเนี่ยยังประเมินการเติบโตของธุรกิจอยู่ที่ 7%เทียบ year on year นะครับกำไรเรามองไว้ที่ 6,576 ล้านบาทนะครับ โดยจุดเข้าซื้อของตัว BGH เรามองไว้ที่ 127บาท50นะฮะ จุดทำกำไรก็ 134 บาท จุดตัดขาดทุนก็ที่ 123บาท50นะครับ แล้วก็หุ้น SBL นะครับที่เราแนะนำให้ short นะครับ short sell ตัว BJC เนี่ยก็ยังคงแนะนำให้ถือสถานะต่อไปนะครับ ก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นครับ